สวัสดีค่ะ การที่ช่วยให้ลูกนะคะ ได้รับสารอาหารในแต่ละช่วงวัยนะคะ เป็นสิ่งสำคัญมากๆค่ะ ที่คุณพ่อคุณแม่ต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก หนึ่งในสารอาหารนะคะ ที่มีความจำเป็นต่อร่างกายที่พวกเราเคยได้ยินกันอยู่บ่อยๆ นั่นก็คือ DHA ค่ะ ซึ่งเป็นสารอาหารที่มีความจำเป็นต่อพัฒนาการของลูก หากลูกรักของเราได้รับสารอาหาร DHA ไม่เพียงพอจะส่งผลกระทบต่อพัฒนาการทางด้านสมอง และสายตาของลูกลูกของเราอาจจะมีความจำสั้น มีสมาธิสั้นเจริญเติบโตช้า เรียนไม่ทันเพื่อนๆนะคะแต่หนิงเนี่ยนะคะไม่กังวลเลยค่ะ เพราะหนิงมีนี่เลยหนึ่งเดียวที่หนิงมั่นใจ Auswelllife Algal Oil DHA หนิงเลือกเสริมให้น้องนิลินทานเป็นประจำ สกัดจากสาหร่ายทะเลที่มี DHA เข้มข้นสูงถึง เก้าสิบสี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
คนแพ้อาหารทะเลก็ทานได้นะคะ
ค่ะ
ช่วยบำรุงสมอง ระบบประสาท แล้วก็ระบบสายตาค่ะ
ช่วยเสริมความทรงจำนะคะ การเรียนรู้เร็ว เก่งฉลาด และยังเสริมสร้างภูมิต้านทานให้แข็งแรงค่ะ รักลูกอยากให้ลูกฉลาดนะคะ อย่าให้ขาด DHA ค่ะ